สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอลิล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมวันเดียวเท่านั้นนะครับผมวันนี้พี่จะมาสอน เก็บผลึกคริสตัลนะครับผมบอกเลยโหมดไหนได้เยอะนะครับโหมดไหนได้น้อยนะคลิปนี้มีคำตอบนะครับวันที่ 20 นะครับผมก็คือวันนี้นะ ย้ำนะวันเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่เลย มันบอกอยู่ว่าให้เราเล่น 3 เกมนะครับแล้วมีผลึกคริสตัลด้วยผลึกคริสตัลอยู่ตรงไหนนะครับผมคลิปนี้ก็มีคำตอบเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับซึ่งผลึกคริสตัลนะครับผม มันไม่ได้เป็นลูกนะเราจะเก็บเป็นเศษนะครับผมให้ครบ100แล้วไปแลกเป็นลูกนะครับผม1ลูกแลกได้ชุด Lucky อาร์ diamond royal 1ชุดนะครับผมซึ่งเศษก็คืออันนี้นี่เห็นไหมตัวนี้นะครับผมคือพี่เก็บมาเมื่อกี้นั่งเล่นมาแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เก็บมาประมาณ124แล้วนะครับผมก็คือ1 ID จะได้1ลูกนะครับผมแต่เกิดใครที่เล่นก่อนเที่ยงคืนก่อนตี 4นะครับผมก็จะได้เยอะก็น้องๆคงไม่ตื่นมาหรอกนะครับผมพี่ก็แลกไปแล้วลูกหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวแลกอีกลูกหนึ่งนะครับผมก็สามารถแลกได้เลยนี่ชุดทุกชุดในนี้เลยนะครับน้องๆอยากได้ชุดไหนเอาไปเลยนะครับผมดูนี่ชุดผู้ชายมาแล้วนี่นี่นี่ นี่ดูดิโอ้โหดูดิพี่ก็มีเยอะนะแลกเกือบหมดแล้วนะครับผมดูดิโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับผมดูนี่เห็นปะ โอ้โหโคตรตึงโคตรเวอร์โคตรได้โคตรโดนนะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหดูสิโอเคปะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามารถเล่นได้ทุกโหมดนะไม่ว่าจะอันดับ 4v4 นะครับยกตัวอย่างนะครับพี่เล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับโหมดแรกนะครับผมนี่เลยก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นไปปุ๊บมันก็จะได้สรุปออกมาให้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูปึ๊บ นี่นะครับประมาณ5นะครับต่อไปโหมด map ใหญ่นะครับผมนี่เลยได้ที่1นะครับวงบีบนะไม่ได้ตายนะนี่ที่1นะครับฆ่าไป6ตัวนะครับผมก็ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน map ใหญ่ใช้เวลาเล่นนานอยู่นะครับผมประมาณกี่นาทีนะ13นาทีนะครับผม <coughs> มาเรามาดูกันนะครับผมได้เท่าไหร่เอ่ยฟืบ นี่นะครับ12นะครับผมแล้วก็12อีกก็คือโหมด 4v4 แล้วแต่นะมันสุ่มให้นะครับผมนี่เลยมี5มั่งมี6มั่งครับมี9มั่งอะไรเงี้ยผสมกันไปนะครับผมโอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆนะให้ครบ100นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยก็สามารถเล่นได้ทุกโหมดนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมแต่ย้ำนะก่อนเที่ยงคืนนะครับผมถ้าเกิดที่หลังเที่ยงคืนของวันที่20ก็เป็นวันที่21นะคือไม่ได้แล้วนะครับผมก็เล่นได้แค่วันที่20วันเดียวนะครับผมก็อย่าลืมไปเก็บกันโอเคไหมก็เล่นโหมดใหญ่ก็ได้โหมดไหนก็ได้ลงไปฆ่าตัวตายก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับผมโอเคปะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งเศษผลิตคริสตัลตรงนี้ก็กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับผมนี่เลยหาร้านค้าสักแป๊บหนึ่งนี่เลยนี่เศษผลิตคริสตัลนะครับกดแลกเปลี่ยนให้เป็นลูกเลยนะครับผมนี่เลยแบบนี้เลยง่ายๆนะครับผมสำหรับน้องๆที่ไม่รู้นะก็แลกปุ๊บมันจะเป็นลูกอย่างนี้เลย100เศษผลึกคริสตัลนะครับผมแลกเป็น1ลูกนั่นเองนะครับผมโอเคไหม ไปกันต่อนะครับผมนี่เลยเราก็มาแลกอะไรดีเราก็มาแลกแล้วแต่ชอบนะครับผมพี่จะไม่เน้นชุดผู้หญิงนะครับผมเน้นชายนะครับผมนี่เลยชุดผู้ชายพี่เล่นตัวละครผู้ชายบ่อยมากนี่เลยชุดนี้เลยเป็นไงเท่ไหมเท่ไหมเท่อยู่นะเว้ยดูดิโอ้โห เหมือนจักรวงยังไงไม่รู้เดี๋ยวขอเปิดแล้วลองใส่ดิ โอ้มันได้อยู่นะ เท่ถ้าไม่มีนะครับผมว่าเดี๋ยวลองดูนี่เป็นไงเนี่ยคือไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับผมฟรีๆเลยดูดีโอ้ตีดีใจนะครับผมดีอัญเชิญงูซะหน่อยดีโอ้โหนี่เป็นไงโอ้โหโคตรได้โคตรโดน มีชุดเท่ๆใส่กันทุกคนยกเซิร์ฟนะครับก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับผมฝากบอกต่อด้วยนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปเอาชุดอะไรดีนะครับผมเหลืออีก1ลูกนะครับผมที่จริงมีสาย4ลูกนะเราจะไม่แลกชุดผู้หญิงนะครับผมนี่ชุดนี้ดีกว่านี่บอมเบอร์แมนนะครับผมสำหรับพี่วิเรียกเงี้ยไม่ตัวระเบิดนะนี่เลย โอ้โหโคตรเท่กดเปิดเลยดีกว่าตูมเอาดวงตาออกดีกว่า <laughs> ดวงตาเหมือนแมงสาบแมงวันยังไงไม่รู้นะครับผม โอเคใส่มาเลยนะครับลองดูนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่ดูดีมีหนวดด้วยถือดาบคาตานะด้วย โอ้โหเป็นไงโคตรเท่โคตรได้โคตรโดนโอ้โหดูดิโอ้โหโคตรตึงนะครับผมย้ำนะครับเล่นได้ทุกโหมดนะอย่าลืมไปทำกันนะครับผมก็สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับผมฝากกดติดตามไปด้วยนะ โอเคเล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับผมก็เก็บนั้น100เศษผลิตคริสตัลได้1ลูกนะครับผมและ1 ID ก็ได้แค่1ลูกเท่านั้นนะครับผมโอเคเนาะต่อไปนโยบายความเป็นส่วนตัวก็คือเปิด Fountain Step เท้าไฟคืออันเนี้ยคือพี่เล่นแล้วเว้ยคือมันก็ไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะครับผมคือท่าทางพี่มีเกือบหมดแล้วนะครับผมซึ่งท่าทางที่อยู่ในนี้คือท่าทางที่เป็นการ top up ทั้งนั้นเลยครับโคตรเกลือโคตรกากนะครับผมอย่ามาเล่นนะครับผมบอกเลย มันไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่ท่าใหม่ที่เปิดตัวทั้งกลุ่มนะครับผมพี่ลองเล่นแล้วคือไม่โอเคนะครับผมไม่แนะนำนะครับผมดูดิมีประมาณ3อันเอามาทำไมเอ้ยท่าแจกฟรีทั้งนั้น โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับตรงคอมเมนต์นะครับผมได้บัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมแบบฟรีๆเดี๋ยวมีสักทองมาอีกนะครับผมสักทองน่าจะมาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกนะมี lucky week มาด้วยนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยเนาะก็ใครหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆอยากได้บัตรทรูไปเติมเกมฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมดาวน์โหลดปุ๊บเก็บ coin เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมถ้าพูดถึงนะครับผมสำหรับชุดที่พี่ลงคลิปไปเมื่อวานคือท่าทางเนี้ยเนี่ยไอ้ท่าทางตัวนี้เลยเนี่ยไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยอย่าไปเล่นแล้วแต่คนเล่นใครดวงดีก็ได้ใครดวงร้ายเอ้ยใครโชคร้ายก็อดนะครับผมแต่พี่บอกเลยชุดนี้ดีนะครับใครมีเพชรก็ซื้อเก็บไว้นะครับผมมันได้เพชรคืนด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะเซฟลิกิซ่าเหลืออีกประมาณเท่าไหร่76นะครับผมเราก็จะได้ทั้งหมด 100เศษผลิตคริสตัลแล้วก็มาแลกนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเก็บตอนเช้าเข้ามาดูคลิปตอนเช้าก็ว่างก็เล่นเนาะ ลงไปฆ่าตัวตายก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันเนาะ โอเคป่ะโอเคประมาณนี้เลยนะครับอยากได้ชุดไหนก็เอานะครับผม <coughs> ประมาณนี้เลยนะกับเศษผลึกคริสตัลนะครับผมโอ้โหพี่ก็ดูเนี่ยมันก็มีในหลากหลายนะก็คือสำหรับสายฟรีก็แลกได้นะครับผมโทเค็นทรงโทเค็นซ้ำนะแลกได้หมดเลยนะครับผมนะจุดหนึ่งก็พอมีของเยอะมันก็อิ่มตัวนะครับผมก็ไม่อยากได้อะไรแล้วนะครับผมโอเคแต่อะไรที่มันเป็น free fire สายฟรีอย่างเรานะครับผมก็ จัดเลยนะครับกิจกรรมมันมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมสำหรับเพชรสีม่วงนะครับเก็บกันถึงไหนแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บนะแต่มันก็ขึ้นมาอยู่นะครับผมเป็น380แล้วนะสำหรับสายฟรีนะ แลกปุ๊บกดซื้อเลยนะครับผมเคียวแบบนี้เท่ๆนะครับผมโอ้โหแจกฟรียกเซิร์ฟด้วยนะไม่ธรรมดานะครับผมก็คือเก็บเพชรรวบรวมไปนะครับผมให้ครบตามจำนวนก็ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นหรือไอวอลโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายนะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมมาแล้วคลิปต่อไปนะครับพี่จะทำเรื่องสักทองนะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากได้จริงๆนะครับผมไม่มีตังเติมเกมไม่มีตังสุ่มนะมาบอกพี่นะครับผมนี่เลยสักทองนะครับรอบนี้ดีไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวนะดวงดีลงบกได้เลยนะครับผม ก็อาจจะเป็นกับดักนะครับผมก็เตือนไว้หน่อยนะครับผมโอเคไหม ใครโชคดีก็ลงเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับระบบมันก็อย่างนี้แหละก็คือเหมาตู้นะครับผมแต่วันนี้พี่รู้สึกว่ามันไม่น่าเหมาไปแล้วหนึ่งโอเคพี่จะมาลองเล่นอันนี้สักหน่อยครับก่อนจะไปนะครับผมก็คืออยากได้สกายวิงใหม่แล้วก็อยากได้ท่าเปิดตัวโอเคไป9เพชร ลงไหม ลงไหมเฮ้ย อ้าว ได้เฉย เวอร์เวอร์เกินไปเบ้ยดิเอ้ยได้สกายวิงใหม่เว้ยดูดิหูโคตรเท่ เอาอีกเดียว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 กดอีกดิเพิ่ม19เฮ้ยแต่ก็อยากได้ท่าเปิดตัวได้ลงมาลงมาปุ๊บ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  กูว่าแล้วเล่นกูแล้วปุ๊บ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  แต่ได้สกายวิงนะแต่ไม่ได้ท่าเปิดตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอ้โหยิงสอนด้วยเอ้ยเน็ตมัน ping แล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ ต้องกดซ้ำนะครับผมนี่ลงไหมเอ้ยลงแล้วนะ เอ้า อะไร โอ้เมื่อกี้มันลงแล้วนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพอเลิกแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมก็9เพชรอ่ะ9เพชรนะเมื่อกี้เนี่ยได้สกายวิงมาใหม่เลยนะครับผมน้องเห็นปะและอย่าลืมนะครับวันนี้เก็บผลึกคริสตัลวันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือวันนี้นะวันที่20นะครับผมวันเดียวเท่านั้นเลยนี่ได้สกายวิงมาใหม่แล้วได้มา2อัน3อันแล้วก็ดีปะเท่ดีขี่สกายวิงเท่ๆนะครับผมหรือจะเป็นบอร์ดแบบนี้ก็มีบอร์ดพี่ก็เยอะของมันเยอะเกินดูดิเนี่ยคือพี่ก็เล่นมาแบบเก็บมาเรื่อยๆไม่รู้ของก็เยอะไปไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมย้ำเลยว่าวันนี้เก็บผลึกคริสตัลนะให้ครบ100ชิ้นและแลกรับทางด้านของชุด diamond royal ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยครับโอเค เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม